วันนี้นะคะนิวก็มาเล่นกอล์ฟที่สนาม Lakeside นะคะ ก็เป็นสนามที่นิวเป็นสมาชิกอยู่นะคะ เมื่อวานนี้นิวเล่นที่ยาริเวนรันตาสีแดงนะคะ วันนี้นิวจะเล่นที่ Pirunpelto สีเหลืองนะคะ คือนิวจะเล่นทีของผู้ชายนะคะ ก็ลองดูนะคะว่านิวจะมีความสามารถในการเล่นทีสีเหลืองกับผู้ชายได้ดีแค่ไหน อย่างที่นิวก็เคยบางทีนิวก็เคยถ่ายแล้วนะคะ นี่ก็คือสนาม Pirunpelto นะคะ ที่นิวยืนอยู่นี้นะคะ เป็นหลุมที่สิบแปดนะคะด้านหลุมที่สิบแปดนี้จะตีถ้าเรายืนอยู่บนกรีนนะคะก็จะตีเป็น dogleg ซ้ายนะคะตีเป็น dogleg ขวานะคะ ความสวยงามของ Pirunpelto นะคะช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วง ลูกนิวอยู่กลางไฟเวย์เลยนะคะลูกนิวนะคะ เราจะลองดูนะคะว่านิวจะตีออดไหม